นี่ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร อะไร
หวัน
อะไรอ่ะ
ไปห้อยไข่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ
คนเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้วาหวันก็มากับแสงเดือนแล้วก็พี่เบียร์นะคะ วันนี้เราก็จะไปอาบน้ำกันที่ใต้สะพานนะคะ พอดีว่าน้ำที่บ้านของเราไม่ไหลเนาะ แสงเดือนก็เลยชวนวาหวันแล้วก็พี่เบียร์ไปอาบน้ำใต้สะพานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงไปข้างล่างกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินลงไปข้างล่างกันนะคะ มันก็จะมืดหน่อยนะคะทุกคน
ไปเราไปเล่นน้ำกัน
แสงเดือนปล่อยข้างหลังนะคะ เราก็เลย เราไม่กล้ามาคนเดียวนะ ถ้าตอนดึกๆแล้วคงอดอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็ ถ้ามีคนมาอาบน้ำกลางคืนก็ เราก็ไปกันได้เนาะ อะไรอะ แสงเดือนก็ตามลงมาข้างล่างกับพี่เบียร์นะคะ แล้วก็น้องเฟสนะคะ น้องเฟสก็มาอาบน้ำเป็นเพื่อนเรานะ มีอะไรอ่ะ มีถ้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน มีถ้วยอะไรอ่ะทุกคน ของใครอ่ะ อืม มันมีเสื้อผ้า อันนี้ถ้วย
ก็มีถ้วยนะไม่รู้ว่าถ้วยอะไร
อืม บรรยากาศตรงนี้นี่คือมืดเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ว่าน้ำที่เราลงมาเล่นใต้สะพานคือได้ไหม
กล้าเล่นไหมเนี่ย กล้าเล่นน้ำ
ไม่รู้ว่า ใครจะลงก่อน
ไปเดี๋ยวเราไป เล่นน้ำกัน
นี่นะคะน้องแสงเดือนก็ลงไปเล่นน้ำแล้วเนาะ
ลงมาเนี่ย ไม่กล้ามา
ฮะ
มาเล่นน้ำกลางคืนนะซึ่ง ที่บ้านก็ไม่รู้ว่าไม่ได้สอนหรือเปล่ามาเล่นน้ำกลางคืนกัน นี่บรรยากาศน้ำมัน
น้ำใสนะทุกคน อากาศดีมากนะ
ระหว่างจะเล่นไหม
ไม่รู้เหมือนกันล้างหน้าล้างตัวก็ขึ้นไปเลยไหม
เออก็ได้นะเพราะว่า
มัน มันดูแบบน่ากลัวเนอะเงียบๆเออ
อะไร
อะไรอะ ตกใจอะไร ตกใจอะไร
ที่จะรู้อย่างได้ยังพอ
<laughs>
ไม่เห็นอะไรแล้วเขาเขาจะว่าตกใจนะเขาคนเดียว
ตกใจพี่เบียร์ตกใจอะไร
ใจเดียว
ล้างไม้ล้างมืออย่างเดียวก็ได้
อืม
แล้วก็
น้องก็จะพากันเล่นน้ำนะ
เราก็อาบน้ำนะคะ อืม ล้างหน้าล้างตา
เช็ดตัวล้างหน้าล้างคอ
ล้างหน้าล้างตัวพอเนอะ
นี่น้องจะก็พากัน เริ่มเล่นน้ำแล้วนะเดียวว่าเดี๋ยวถ้าเป็นแพ้หน่อยนะไม่เป็นไร
เป็ด พี่เบียร์ไม่กล้าอาบน้ำนะพี่เบียร์
เริ่มกลัวนะ
เอาจริงๆป่ะมันหลอนมากเลยนะมัน
เริ่มกลัว
เพราะว่ามัน
น่ากลัวมาก
อืม
ดูวังเวงมากเลยนะคะทุกคน
ใช่
เงียบ
ดูแบบวังเวงมาก
อะ
ผมส่องไปฝั่งนู้นดิ
อะไรอะ
ไม่รู้เสียงเลยพี่
เสียงอะไรอะ
น่ากลัวจัง ตรงนี้ของก็มืดมาก
น่ากลัวเนี่ย อืม
ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะ
ใช่ฝนตกปล่อยๆด้วย น้ำก็น่าเล่นนะคะแต่ว่า มันมืดนะ
ใช่
มันดูน่ากลัว บาลี
มืดมากเลยตรงนั้น มองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราตั้งกล้องจริงๆ ต้องเป็นแบบต้องคืน หรือว่าให้โนยาก็ห้อง อืม มันมีใครขับว่ามีใครบ้าง น้ำเย็นมาก วันนี้น้ำเย็นมากพี่ ใช่ สบายไหม
อยากกระโดดกระโดดไหม
โดนเลย
เราไม่ขอเล่นน้ำนะ ไปจะเล่นน้ำบ้างเล่นน้ำก็
เราเล่นน้ำก็ไม่ได้เล่นน้ำเยอะนะคะ นี่ไปล้างไม้ล้างมือกันที่นี่
ล้างแค่นี้พอเนอะล้าง
มืดเอ้ยมองไม่เห็น
เหลือ
มืด
อันนี้ก็
ใต้สะพาน เอาจริงๆนะใต้สะพานของเราแบบเราก็เคยมีประวัติเนาะ มีประวัติไม่ดีเหมือนกันเราก็ไม่อยากจะเล่านะเพราะว่ามันน่ากลัวมากตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่อยู่
ใช่
เอาจริงๆมีประวัติเยอะมาก
ตอนเด็กๆนะแสงเดือนก็ชอบเล่าให้ฟังนะ
จริง อันนี้คือเคยเจอจริงๆแต่
เพราะว่าเมื่อก่อนแสงเดือนบ้านอยู่แถวนู้นเนาะไอ้สะพาน
น้องเล็บตกใจไอ้น้องเล็บ
<laughs> ไม่ใช่ น้องเฟส
น้องเฟซตกใจ เอาจริงๆมีประวัติจริงๆที่นี่อ่ะ
อืม
แต่ก่อนเจอบ่อยแต่เดี๋ยวนี้เขาอาจจะไปเกิดแล้วก็ได้เนาะแล้วก็อันนี้
อืม
น่ากลัวมาก เฮ้ย
เฮ้ยอะไร อะไร
หวาน
อะไรอะ
ไปห้อยไข่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะ
คนเห็นไหม
เหมือนขาเด็กเลยอะทุกคน
เฮ้ยไม่เห็นหัวนะตะหวาน
นี่ เออใช่
เห็นแต่ขา
ใช่ เฮ้ย มันเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่งจะเล่าไปแมบๆเอง
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน กลับแสงเดือน
แต่
กลับ
มันเป็นทางเดินของเรานะ
เอา แล้วกลับทางไหนดี ทีนี้ กลับทางไหนดีทุกคน
เดี๋ยวลองซูมดิใช่หรือเปล่าซูมดิชัดโอ้โหชัดมาก
เอาถือไฟฉายให้
ตะหวาน
เฮ้ย
จริงๆว่าตอนตอนเด็กๆอ่ะเคยวิ่งบนสะพานเนี่ยได้ยินเสียงวิ่งนะ
อะไรอ่ะเฮ้ย นี่เจอผมแล้ว เฮ้ย นี่นะทุกคน
ไปไป
นี่ มืดตึบเลยนะ น่ากลัวมาก
คือรอบๆคือมืดมากดูข้างหลังดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนมืดอะ
ไม่กล้าหันกล้องอ่ะเดี๋ยวมันวิ่งมาหาเรา
อะไร
คือน้องทุกคนน้องเฟซก็กลัวแล้วนะคะ คือตอนนี้น้องก็ร้องไห้แล้วเนาะน้องบอกว่าน้องอยากกลับแล้วนะ เพราะเรามากับเด็กใช่ไหมเนี่ย
เฟส
น้องเฟยเป็นไร
น้องก็เริ่มกลัวเริ่มร้องไห้แล้วนะเริ่มสั่นแล้วนะ
เฟส
เนี่ยนะคะ
น้องเฟส
น้องเฟซเป็นไร น้องเฟซกลัวเหรอ
เฟส
นั่นน้องกลัวแล้วนะน้องบอกน้อง
เฟสกลัว
ทำไม
อยากกลับแล้วนะ
ไปเถอะน้องเฟสกลัวกันเถอะ
ไป
น้องกลัวนะคะทุกคน
มากลับแล้ว
นี่มดกัดมดกัด
กลับดีๆกลับได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ ทุกคนเราเปลี่ยน
นี่ทุกคน หายไปเลยนะ
ไปไหนแล้ววะ
กลับยัง
น่ากลัวคนลุก
กลับได้ยัง
เรากลับกันเถอะ
นี่ทุกคนนะดูแล้วขนลุกเลย ไปเฟสครับ
เดี๋ยวเรากลับกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะคะพี่พี่น่ากลัวมาก
เฟส
เดี๋ยวเรากลับกันก่อน
เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะคะ
ก็ขึ้นมาที่บ้านของวาหวานแล้วเมื่อกี้อยู่ใต้สะพานนะซึ่งใต้สะพานนั้นมันน่ากลัวมากเลยเนาะเคยมีประวัติแบบว่า มีคนไปอาบน้ำแล้วเจอแบบผู้หญิงผู้หญิงนั่งอยู่อ่ะโคตรน่ากลัวเลยแล้วก็เจอแบบบางทีข้างบนสะพานก็เคยเจอเนาะ น่ากลัวมากเพราะว่ากลางคืนนะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอะ ยังมีคนไปเล่นนะแบบว่าไปอาบน้ำอะไรกลางคืนแต่เดี๋ยวนี้จะไม่มีใครไปแล้วเพราะว่ามีประวัติไม่ดีแล้วก็เคยมีแบบ ตอนเด็กๆอะสะพานถล่มเนาะก็มีแบบเหมือนเขาว่ายังไงอะสะพานเขาต้องใช้หัวคนเนาะตอนเด็กๆอะถ้าว่าถ้าไม่ใช้หัวเนี่ยมันจะไม่แข็งแรง ก็แต่ก่อนนะเห็นบ่อยมากเป็นแบบผู้หญิงนั่งอยู่อะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นมาก็ไม่เห็นแล้วเหมือนกับเขาน่าจะไป ผุดไปเกิดแล้วแหละแต่เมื่อกี้น่ะเราเห็นเนี่ย ไม่รู้ว่า เป็น ผู้หญิงไหมนั่งห้อยขาเมื่อกี้เนี่ยชัดมากเนาะ กลับมาแล้วไม่น้ำก็ไม่ได้อาบนะ แล้วกลับมาก่อน เพราะน่ากลัวมาก แล้วก็แทบจะไม่มีคนผ่านเลยเนาะสะพานตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีเลย เพราะว่ามันมีประวัติไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วก็กลับ กันละเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากละก็ต้องกลับไปหาน้ำในองค์อาบแล้วกัน คงไม่ได้อาบน้ำใต้สะพานละอ่ะเดี๋ยวเรากลับกันก่อนเนาะ
แค่แค่เดินลงไปก็วังเวงละ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะเรา
สวัสดีค่
ค่ะ
คงไม่ได้อาบน้ำกันแล้วเดี๋ยวขอตัวกลับก่อน
ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับกันก่อน